หนึ่งคำที่ไม่ควรพูดกับลูกถ้าไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนั้นไปตลอดชีวิต คือคำว่าอะไรรู้ไหมคะ ก็คือคำว่าตลอดนี่แหละค่ะ อย่างเช่นถ้าเวลาที่ลูกทำอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่พอใจ เพราะคำว่าตลอดนั้นมันจะหมายถึง อดีต ปัจจุบัน และอนาคต คำว่าตลอดอะค่ะ ใช้ดีนะ ถ้ามันเป็นคำชม หนูน่ารักตลอด แต่ตรงกันข้าม ถ้าเราใช้คำว่าตลอด กับการตำหนิ จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ ลูกก็จะกลายเป็นแบบนั้น จะกลายเป็นคนที่ทำไม่ดีแบบนั้น ไปตลอดชีวิต อย่างเช่นบางเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์เล็กๆ แค่ลูกทำน้ำหกอะค่ะ แล้วแม่ก็ไปบอกว่า ทำน้ำหกตลอดเลย คุณแม่ก็ควรที่จะพูดใหม่ แล้วก็ตั้งสตินะคะ ไม่ใช่ว่าไปบ่นก่อน ก็แค่บอกว่า น้ำหกใช่ไหมลูก น้ำหกก็ไปเอาผ้ามาเช็ดนะ เช็ดให้สะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องพูดแต่สิ่งที่อยากจะให้ลูกทำ ไม่ใช่พูด บ่นหรือย้ำสิ่งที่ไม่ต้องการ อยากให้ลูกทำอะไร บอกชม ว่าลูกทำแบบนั้นดีมาก หนูทำแบบนี้ดีตลอดเลยลูก ถ้าใครอยากให้ลูกเป็นเด็กดีไปตลอดชีวิต พิมพ์มาบอกด้วยนะคะว่าอยากให้ลูกดีตลอด แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ